นะครับ
ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบได้เยอะมาก
ได้ครับ หลายๆร้อยสามก็พอได้อยู่ครับ ออกเดินทางครับเพิ่งล้างรถมาเปียกอีกแล้ว วันนี้จะไปไปไหนเนี่ย สีคิ้วเขายายเที่ยงนะครับ สองคันแล้วอินดี้จัด โอเคเป็นไงได้ไปดูครับ ใครที่กดเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ มือใหม่ครับ เดี๋ยวตังออกว่าจะเปลี่ยนยางครับ ไปดูยางว่าเราราคายังไงแนะนำไปด้วยครับ ยางสุดยอด แอมขึ้นเลย แต่ล้อล็อกก็ร้อยร้อยเดียว เดี๋ยวจะให้ดูครับผมว่า บอกว่า โอ้ยัดโค้งสะพานเลยจ้า
ตรงข้างหน้าจะเป็นด่านตำรวจนะครับ ตรงนี้บ้านค่าย แน่นอนครับตำรวจข้างหน้าเราอยู่แล้ว มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า โอ้โห เรารอดครับ แต่ซ้ายมือเราเห็นไหมเอ่ย แซดเก้าร้อยครับ ไม่รอดครับ ชอบชอบแซดมากเลย
ตอนนี้จะเข้าด่านขุนทดนะครับ อยู่อะไรอะสี่แยกหนองบัวระเหว ไปภูเก็ตกันไหมเล่า แต่ขึ้นรถทัวร์คันนู้น <laughs> อ๋อสีคิ้วอีกหกสิบสี่กิโลโอ้แป๊บเดียวชั่วโมงนึงครับ ชั่วโมงนึงไม่น่าถึงนะประมาณสักสี่สิบสี่สิบนาทีได้นะ นะครับ โอเคไปกันต่อเนาะของคันนี้
ก็เดินทางมาได้สักพักแล้วครับ รู้สึกปวดตูดมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับชาวสองล้อของเรา ปวดตูดเรื่องเล็กครับ ไม่ได้ออกบ้านสิ เรื่องใหญ่
อยู่เนี่ย
ตั้งแต่ออกเดินทางมาเมื่อเช้านี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ พอมาถึงตรงนี้บอกเลยว่าไม่เย็นเลยร้อนมากครับ แต่คาดการคาดหวังว่าที่ที่เราแคมปิ้งนะครับ ตรงกลางเต็นท์น่าจะเย็นนะ อากาศน่าจะดี เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับ
ถึงแล้วเหรอ โอ้อะไรแล้วเนี่ย ยังไม่เดือดเลยจ้า จานผมยังไม่เดือดเลย ถึงแล้วเหรอ ไอเต็มเลย
ถึงสถานที่แล้วครับ เราก็มาดูว่าเราจะวางเต็นท์ตำแหน่งแคมปิ้ง ปิ้งย่างอะไรตรงไหนนะครับ นี่คือตอนดึกอากาศค่อนข้างที่จะดีมากเลย ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ชิวๆไป ยามเช้าไม่แน่ใจว่าหมอกหรือควัน <laughs> แต่ก็อากาศได้อยู่ นั่งชิวๆครับ รีแลกซ์ก่อนกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันก็รีแลกซ์คิดอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับ แล้วก็วางแผนจะกลับยังไงเดินทางแบบไหน แวะที่ไหนบ้างนะครับ คงจะเป็นที่เดียวครับ ร้านกาแฟ มาครับกินข้าวครับ กับบรรยากาศ เมืองโต้งข้างนี่แหละ โอ้ <laughs> บ้านแอบเลย ก็ออกเดินทางกลับบ้านครับ ใครที่ดูจนจบก็ขอขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Hippo Rider ด้วยนะครับ สวัสดีครับ